สวัสดีครับพี่น้องประชาชน ที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ ทีมงานตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส เราก็มาที่ สถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสอีกครั้งหนึ่งนะครับค่ำคืนนี้ ก็อยากจะนำสาระดีๆสาระเตือนภัยมากับพี่น้องประชาชน และรับทราบทั่วกันนะครับเพื่อเป็นเกราะกำบังในการป้องกันตัว จากการถูกหลอกทางออนไลน์นะครับ ขณะนี้ผมอยู่กับผู้เสียหายท่านหนึ่งนะครับ ขออนุญาต ไม่เปิดเผยใบหน้าและชื่อเสียงนะครับ ท่านถูกหลอก โดยมิจฉาชีพ ได้โทรมายังท่านนะครับ บอกว่าท่านนี้เนี่ย ใช้เงินผิดกฎหมาย มีบัญชีมีเงินเข้าบัญชีผิดกฎหมาย เนื่องจากว่า เงินนั้นน่ะเป็นเงินที่ พัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดีถูกต้องนะครับ นี่คือท่านถูกหลอก ท่านก็ยืนยันว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่เคยเสพยาเสพติดไม่เคยเห็นยาไม่เคยเห็นแม้กระทั่งยาเสพติด แต่เขาก็พูดจาหวานล้อมบอกว่าเนี่ย ยังไงเสีย เงินในบัญชีของท่านเนี่ย จะต้องถูกอายัดแล้วก็ถูกดำเนินคดีฐานสมคบค้ายาเสพติดด้วย แล้วกำชับ ไม่ให้พูดให้ใครฟัง ไม่ให้ไปปรึกษาใครด้วยนะครับ ถูกไหมครับ หลังจากนั้น ก็บอกว่า จะสามารถช่วยเหลือ ท่านได้ โดยให้โอนเงินไปเพื่อตรวจสอบ นะครับ ท่านก็เชื่อ หลงเชื่อว่า ถ้าตรวจก็ท่านถ้าบริสุทธิ์เขาบอกว่าถ้าบริสุทธิ์จริงเนี่ย โอนไปแล้วตรวจสอบก็จะส่งคืนมา ท่านมีเงินในบัญชีทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสนบาทเศษ ท่านก็โอนไปจริงๆด้วยความซื่อสัตย์ ว่าจะได้เงินคืนเพราะท่านบริสุทธิ์จริงๆพอโอนไปเสร็จ ก็บอกด้วยนะครับว่า ขณะนี้แสดงความยินดีด้วย เงินได้โอนคืนท่านแล้วในบัญชี ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ต้องกราบขออภัยด้วย นี่คือมิจฉาชีพนะครับ ท่านก็ไปกดเงินในบัญชีตัวเอง เงินหายเกลี้ยงไม่มีสักบาทในบัญชีเลย นะครับ นี่คือตัวอย่างของ การถูกหลอกทางออนไลน์หรือสแกมเมอร์ที่ท่านที่กำลังโด่งดังในตอนนี้นะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ไม่มีเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ปราบปรามยาเสพติดเจ้าที่ปราบปรามการฟอกเงิน จะโทรมาบอกท่าน แล้วบอกว่าท่านกระทำผิดกฎหมาย แล้วให้โอนเงินไปตรวจสอบไม่มีนะครับ นี่คือหลอกให้กลัว แล้วให้โอนเงิน อย่าโดยเด็ดขาดนะครับ ขอย้ำอีกครั้ง มิจฉาชีพมาสามรูปแบบสามกลโกงคือหนึ่งหลอกให้กลัวเนี่ยตัวอย่างหลอกให้กลัวนะครับ สอง หลอกให้โลภ เช่น หลอกบอกว่าเทรดหุ้น ได้กำไรแน่นอน ลงทุนน้อยๆได้กำไรเยอะๆหรือการค้าการขายอะไร ที่ได้กำไร เยอะๆในเวลาสั้นๆลงทุนน้อยๆไม่มีนี่คือหลอกให้โลภนะครับ หรือเพียงบอกว่าได้เงินจากพิเศษอะไรก็ไม่มีจริงนะครับ สุดท้ายก็หลอกให้หลงให้รักแล้วก็โอนเงิน ใช้โปรไฟล์หล่อๆนะนี่ฝาก ย้ำเตือนไป หลอกสาวๆหลอกผู้หญิง ใช้โปรไฟล์ สวยๆฐานะดีการงานดีหลอก ผู้ชาย พูดคุยโอ้โลมปฏิโลมจนหลงรักแล้วแล้วก็จะให้โอนเงินไป ลงทุนบ้าง เพื่อหวังว่าจะชีวิตร่วมกันก็โอนไปไม่มีจริงไม่มีรักแท้ในทางโซเชียลนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นะอย่าลืมนะ